ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับใครนะสไปเปิดประตูให้ก่อนค่ะคุณนายสวัสดีค่ะ
ไม่สูงค่ะ
ไม่สงค่ะอ่าวันนี้คุณนายมาเปิดคลิปนะคะอันนี้ใส่ใส่รองเท้าบูทมาด้วย
ไม่สูง ได้การใจ
<laughs> ใส่รองเท้าบูท
การใจ
ใส่รองเท้าบูท นะคะก็ตอนนี้เราพาครอบครัวแล้วก็จะมาทำอะไรที่หนองน้ำนะคะก็นานมาแล้วที่คุณนายเนี่ยน้องแป้งไม่ได้มาพร้อมกับคุณนายเนาะโฮมีเอาโฮมีค่ะเพราะว่ากำไต้เฮาเนี่ยก็ตีห้องว่าโฮมีขาวหรือว่าหอมขาวในคันเนาะเพราะว่ากำไทยเนี่ยก็แต่เป็นกระเทียมนั่นเองนะคะหลังจากที่เราปลูกไว้ปลูกทิ้งไว้ไม่ได้เก็บไม่ได้ทำไม่ได้มาอะไรเลย
โฮมีโฮมี โฮมีขาวโฮมีแดง
เอาเท่าไหร่ <laughs> ไม่ได้มาทำอะไรนะคะก็เราเนี่ยปลูกทิ้งไว้ธรรมชาตินะคะวันนี้เราก็เลยจะมาดูผลงานนะคะว่าออกมาเป็นยังไงเนาะตอนนี้เราก็ทำกับข้าวเพื่อที่จะมาส่งคนที่มาช่วยเนาะก็ไปเลยค่ะไป
นี่รู้ลงที่เขาเรียก
เอาอะไรคะ ปิดปิดรถกันปิดรถกัน
อันใหญ่อะ สองอันนะ
ประตูใครไม่คะอ๋อค่ะละไป มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ประตูไม้ไผ่ วันนี้น้องแป้งจะมาบล็อกกับคุณนายของเรานะคะโอ้โหประตูแบบนี้ เออเท่นะคะเนี่ยลองเอาไปปรับดูนะคะ เอาปรับดูอะไรเขาก็ไม่ทำแล้วค่ะเห็นแค่นี้เห็นท่าแค่นี้เขาก็ไม่เอาแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวเข้าไปเอง นี่ โอ้น้ำใสมากโอ้มีน้องปลาเยอะมากนะคะนี่ ธรรมชาติ นั่นมันคือปลาอะไรคะ อุ้ยอย่างนี้อย่างนี้ มานี่หน่อยเอาเมื่อกี้น้องแป้งมองด้วยสายตาเปล่าเยอะมาก ลูกออสไม่ใช่สิมันคือปลา เยอะมากนะคะน้ำใส น้องปลาจ้า นะคะนี่คุณพ่อก็มาตั้งแต่เช้าเลยนะคะเพราะว่าน้องแป้งต้องวิ่งไปตลาดแล้วก็ไปซื้อของแล้วก็เออคุณนายก็ทำกับข้าวนะคะอันนั้นคืออะไรคะนั่นน่ะ นั่น เอาเนี่ยเหรอกระเทียม
คอม
ฮัลโหลโหยายใหญ่ โหยาย ยายใหญ่
เดี๋ยวเจ้าปลูกให้กินเนี่ยน่ะนี่เล็กเอง
เออตอนที่เราเราเราปลูกเนี่ยมันจะเล็กมากความจริงอันนี้มันเป็นไซส์กลางนะเนี่ยไม่ได้เล็กเกินไม่ได้ใหญ่เกินนะ
หนึ่งโหหนึ่งหมอ
สามเดือนแล้วเนาะ อ้าวพี่น้องไปว่าไง ไปทำไหมวันนี้แดดไม่ออกนะเนี่ยเอาคนงานมีกี่คนเนาะสี่คน
ไปพี่น้องไป กี่คนครับ
เฮ้ยนะไปเราไปกัน ไปดูมา
และแล้วเราก็มาถึงที่นา
เอา โอ้เอาไว้นั่นเขาก็เอาอะมาได้ โอ้ย ยังว่ากันไว้พอลง
เจ้าอ่ะ
เออ
คาเทมนะคาเทมนะเขามีข้าวนะ
เหมือนใจบอช่องหาเขาจะกลับไม่ยอมกันว่ามันต้องให้ นี่แหละแต่มาหันละ
เทมคาเทมคาเทมเขามีข้าว
สีมันปอกตายที่หมดเออก็เลยสวย
เอาก็เป็นนั่นเนี่ยอะไรก็โลโลสามนี้นะเออนี่มาไป
เขาก็เนี่ยเอาผมเดียวก็ได้เอาอ่ะได้ทั้งเยียงอ่ะ เอาอะเอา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 ไฟเปิด
โอ้นั่นน่ะมาเลยแล้วมาเลยเหอะ
โน
นี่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 อันนี้นี่ผมมีข้าวกระเทียมไม่ใช่
ต่างแล้ว กระเทียมมาใส่
ผมมีข้าวผมมีข้าว
กระเทียมมาใส่อะไร ต่างนั้นนะว่าต่างซ่อมนั้นนะว่า
นี่ผมมีข้าวนี่นี่อันตัวเด้นี่
ฮะต่างซ่อมนั้นนะว่า
ต่างตั้งว่าบอก
ทางแล้ว
รู้เหอะมาติดต้นมันกันโล
เออ
เข้าหาว่าเป็นอย่าง
แซวอ่ะตรู้
เฮ้ยเจ้าเราโหยลงนั่นโหน่ะ
รู้ถอนง่าย
กระเทียมกระเทียม
อะไรไม่ได้แต่งตัวมาแต่มาเฮ็ดหน้ากันว่าตรู้โหมีบ่มี
เยียวยาเป้งจะดอนไหนโฮมี
<laughs>
โฮมี เยียวยาเป้งเหรอ
เก็บกระเทียมอ๋อนี่ไง
ก็เยียวยาเจ้านั้นน่ะ
อันนี้หอมอร่อยโหน้อยนี่เอ๊ะในกันวะ
นั่นมันมันเป็นธรรมชาตินะดี
มันใหญ่แล้ว โอ้
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
ถ้าเป็น ถ้าเป็นโฮมีลอมกับเป็น
มัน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 ออกจ้อมเยียวยาเนี่ยมันดีนะ
ฮัลโหล
ขนาดโหมันออกจ้อมเยียวยาเนี่ยดี
ก็ยาวอ่ะนั่นหนอตั้งนั้นขึ้นเลย
จะได้อินนี่กัน
กินในอินเดียฮะ
เออ เออ
อ๋อ
งูหนึ่ง
ที่เขามา
ลูกลกกัน
เจ้ามาก็เจ้ามาก็
อันอันเนิงเป็นหองเอาไปนอนหน้าเป็นหองไผ่
มาหรอ
หากำไปคือมันก็หลงไปหลง
อ่าโลหะกำไปมาหากำไปแล้วพวกมาเนี่ย
อันเนิงมันก็ใจหองเอาไปนอนนั่นนั่น โอ้ยสุดซ้ำในน้ำมันลา
คนย่ำหนึ่งเขาเดินประมาวันไหน
อ่าโล
เป็นจีจ่อย
มาเจ้านะหรอ
อันเราเสียใจกันนะโอ้
ว่าที่อีดิแก่ง
เสียใจ
เจ็ดสิบเลยเนาะ
เนี่ยคนมาได้ ป่วยอี
เสียเสีย
บ่แท้เหมือนเจ้าเลย
หืม
ตึ๊ดตึ๊ด
เจ้าอ่ะ
ใจเออ
ก็เดี๋ยวเราไปดูกับข้าววันนี้ที่เราทำมามีอะไรบ้างนะคะ
จ่อยนี่ถือเลยเจ็ดสิบบาทมาถามไหน
อ่าตะบ้องใจผูกจ้อยเลยเลยสิบจ้อยหรือ
นี่คือโห
เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบจ่อย
มา
อ่านอ่านไปอ่านมาการเกมเนี้ย
จะรู้อย่างนั้นมีหัวอย่างนั้น
ทำก่อนทำก่อน
อะไรกิน ก็กินในนะ เออรู้เขามีอย่างไหน เป็นกระเทียมมา
น้องไหม กระเทียมอะเป็นกระเทียมอะ เป็นกระเทียมอะ
ผมมีขาวอ่ะ ผมมีขาว
ยังอะเป็นกระเทียมอยู่อะ
ผมมีขาวผมมีขาว
น้องไหม
พี่น้องใต้ในห้องผมมีขาว
ไม่ต้องเอาแล้วกระเทียมมันน้อยเกิน เรามาเอาปลาดีกว่า ไหนคุณลุงบอกว่าเอาปลาแล้วตกปลารอแล้วเมื่อกี้ไม่ไหนหลายๆโต๊ะ มันว่าไงอะเนาะปลานี่เลยไว้รู้ปลาน้อยนำ อะไรวะ อะไร
โอ้ยไปจ้ะ
ไม่ไร มีเลยขนลุกปะ อู้ปลาตัวใหญ่เลย อู้แม่ตัวใหญ่แต่ตัวใหญ่ว่าสี่ตัวอะไร หนู
อัน มันมันนี่น่ะเนาะ
ตัวมันมันอ่ะมันเป็นธรรมชาติอ่ะเราเราไม่ทำอะไรไง คุณนายโอ้คุณนายนี่ธรรมดาที่โอ้
ฮัลโหล
ว้าวคุณนายเขาอุตส่าห์ตกมา
เกี่ยวนะเรียนฟัง
ฮ่ามีเปียวนะ
เปรี้ยวนะ
เปียวนานา เปียวนานา
มันเป็น
ตัวใหญ่อู้รู้มีเป็นตัวใหญ่หรือมือเมเนี่ย โอ้กลกกลกกลกลูกตั้นตีเอาแทงอ่ะ เอ๊ มี ดี ไอ วาย เป็นไม้ไผ่นะใช้ไม้ไผ่ เหยื่อไส้เรือน ตักเรือนนะ กับคุดมาทางเงินค่ะ นั่นดิ โลมีมาปลุก ติดตกปลา
เรียกน้ำนา
ตัวเล็กนำนะ
ไม่กินน้ำนา
เรียกอันโตลูกควักนั่นน่ะเนาะ
โอ้น้ำนา
กำอะไรนะ
อืมกำแกก็ไปตัวเย็น
มันมากินอ่อนก็มันกินมา มันได้นั่นน้อง
เออน้ำลำแพง
น้ำตกอ่ะแน่เฮียงไว้ไอ้นั่น
ทัดนี่นะ น้ำเนี่ยเอากับอะไรเนี่ย
ฮะ
น้ำเอาใจที่เฮือนใดเนี่ย
ใส่น่ะนอน้ำใส่น่ะนอ
ไว้เอาไว้เอา
ลุ้นลุ้นลุ้น
แล้วนี่
เอาออกมันจุ่มที่น้องนี่แค่ไหนท่านเราก็ต้องเดินหนีก็
เตี้ยนไว้นั่นเลยมันย้ำขนเนี่ยมาในมันเตี้ยน
สวยทางดี
แต่เตี้ยนหอน
นี่ก็ไว้ไม่หยองอะนะ
ไว้ไม่ยองค่ะ
ไม่หยองไว้ไม่หยองค้ำ ตัวเออนั่นที่นั้น
มา ต้นก็คืออมหัวก็ลืมมองหึงนะอะไรส้ม
มันไปเลย
แม่ไปเราเอาไปข้างบนกันกับข้าวใส่ปิงโตมา
นู้สะออก
สาก
สาดน่องมือ
เลยนำว่า
อุ้ยกันต่อครับ
เลยนำก็เจอไง
เจอมันที่กาอะไรเนี่ย
เลยกระเตือนขึ้นมา
ถูกไหม
ฟังบัว
เอาลอขั้นบันไดขึ้นแล้วจ้าเอาลูก เอาลูกได้แล้วจ้า
เออพี่นี้ก็ว่าเอามาไหม
โอ้อันนี้ผมบอกพี่กินเนี่ย
อืมนั่นแหละ
โล
เจ้าหลีแก้ลงเป็นทีมใหม่เนี่ย
เออจักก่อน
มาแล้วลูกจ้าสุดตัวว่า
น้ำไม้ก่อนจักก่อนรู้ โคตรรู้
น้ำน้ำน้ำพรก็มีแล้วลูกขึ้นไหลได้ที่ไหนข้างเหนือวะ
น้ำพรก็มีเลี้ยว
น้ำพรก็มีแล้ว ขึ้นมาเลยจ้า ฮัลโหลขั้นบันไดขึ้น หรือหลา
ไม่นี่ก็ไม่ร้อนกันเดียวอ่ะนี่
แม่กินตั้งนานตั้งหลังกินตั้งนานแล้วเนี่ยเนาะ
ไม่ร่อนนะ
กินที่นี่เนาะ
ไม่ร้อนว่ะนี่อันเอาเฮ็ดนี่ร้อนนั่นน่ะ
จริงๆนะครับพี่
ไม่ค่ะ กินที่นั่นให้เจอกันเลย
เอาไปโน่นเขาก็มาจ้อยกันเนาะจำ
ย่างไงกันนะสองก็ อันนี้อะไรลมเนี่ย
เอาคุณนั่นเนี่ย อันนี้
เออ
หัวหวานอ่ะ
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยคนละถ้วยคนละถ้วยนั่งแล้วก็ห้อยขาอย่างเงี้ยกินตรงนี้ได้แล้ว วันนี้อยู่กินอยู่ธรรมชาตินะคะ
แม่กันแท่งกันแท่ง
นายอะ หิวข้าวแล้วเวลามานานแล้วเราจะหิวข้าวทันทีเลยนะคะจริงๆไม่ต้องเสิร์ฟก็ได้แล้วอยู่กินธรรมชาตินี่แหละ ดี
มันปักกวนอ่ะ
ไม่ปักหรอก
มันปักหัว มันไม่ปัก
มานั่งมานั่งมานั่ง
มันไม่ปักอะ
มันไม่ปักหรอกค่ะ
เลย
มันไม่ปัก
คุณนายทำกับข้าวอะไรมานี่เนาะ
พักในต้มขม
อ๋อต้มขมเหรออ๋อน้องมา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 ขายขายขายจ้า
แล้วก็ อันยัง
ต้มขมเหรอ
แกงหมกล้าง
แกงขนุนต้มขมจ้าโอ้โหวันนี้ได้กินต้มออกมีแกงสองอย่างเลยคุณนายตลกแล้ว
ก็ ผักกลุ่ม
เออผักกุ่มด้วยนะคะ อุ้ยหิวมาก อ้าวจะกินก่อนคนที่แบบไม่ทำงาน โอเคเดี๋ยวรอทีมงานมาแป๊บหนึ่งก็เทเสิร์ฟเลยนะคะ
ยังขาผมมันเนี่ยมาเตียบ
มาคุณนายมาแล้วอันนี้ก็เป็นแกงต้มขมแต่มันเป็น
ตั้งก่อนเลยนะจ๊ะ
เครื่องในหมูเนาะ
อืม
นี่ก็เป็นแกงผักนี่ก็ผักกลุ่มต้มนะคะแล้วก็น้ำพริกนะคะนี่
ในไข่มด
อันนี้ไข่มดตั้งแต่เช้าคุณพ่อมากินแล้วใช่ไหมคะ
ไข่มดจ๊อก
ไข่มดจ๊อกเดี๋ยวเราจะมาทำเมนู signature อันนี้ให้ทุกคนดูนี่ก็เป็นข้าวเหนียวนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นข้าวสวยจ้า
ถูกผู้หิ้ง
น้ำพริกโถเต้าหู้
ปีสองปีก็เนาะ
โอ้วิวสวยๆนี่กินข้าวกับบรรยากาศทุกคนนะครับ มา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 ทุกคนล้างมือแล้วก็มาแล้ว
ผมอยู่ไหนนั่น
กับข้าวที่แสนอร่อย
ไอ้นะ ลุงหลานน่ะ
ไม่วันอ่ะ
กับข้าวแสนอร่อย ไม่ใช่หรอนะ น้ำดีโวลุงเด่นนะคะได้ไหม เนาะ
ตั้มหนีตั้มกด
มากินข้าวกันนะพุ่มจีปานเนาะ
จีดูจ๋ากินมากกันแน่
มันจีป้าขีน่า
ปลาขี่มานั่นน่ะ
เออจะนั่นดอกย่า
มาหลบต้องเลยเย็น
เออวางไว้จะนั่นกันแน่เอออ่าสบายดีมาเจอมาได้ มาหลุดเลย เข้าทีวีกัน
เอาด้วยมันอย่างนี้นะ อืมปลาเขาเอาปลาเขาปลาของเราล่ะ
หวาน เออหวานเออ
มันเป็นอย่างเนี้ย ปลูกธรรมชาติปลาก็ปลูกธรรมชาติ
ธรรมชาติหมด
ธรรมชาติมันนี่ไม่ถูกกูนึงนะ ทีนี้ตั้งแน่กี่พันเนี้ย
กินไผ่แล้วก็กินเอง
มาโอ้เดี๋ยวเออ นางไผ่ลายลายไม่สองไผ่
เออนำภายในรอมีไม่ถูกเนี่ย
มาถุงมาในถุงเอาถุงไม่ชงหวานนี่ละใส่หวานนั่งน้ำ
เนี่ยแล้วขึ้นมาเถอะ
มัน
เดี๋ยวไม่ดีในนั่นน่ะในถุงยางอ่ะ
มา
นี่ก็ไม่โกรธเลยเหมือนนั่นเลย
ลุงกำลุงตาลถึงจะได้มาน่ะ
ใช่
ลุงหนานเนาะ
มา เอาตัวนั้นหน่อยกันตั้งก็เหลียว
เออตัวน้อยก็อะไร
มันก็มีแต่นะฝากไว้มัน
ไปท่าเขาตัวน้อยก็แหละ
อืม จะน้อยอะไรกินน้ำกันนะ
คนจีไปเลยกินจนยังไปล้วนมากินละ
เดี๋ยวอ่ะ
กินแน่กินแน่
อันนั้นก็เหลียวแล้วอันนั้นอันนั้นดีนะ
กลางแล้วคนเวียดน่ะ
จิ้มถุนน้ำพองเท่าเอามาเนี่ย ว่าถุนน้ำพองเนี่ยเนี่ย
อืม ใจเออสุนัขฟองนั่น นั่นสุนัขฟองอ่ะเมีย
มีเลยอ่ะ มีของ
ดูปลาดูปลา
เออถุนน้ำเต้าเสน่ห์มาแล้วจ้านี่ไงเวลาเราย่างปลาแล้วใช่ไหม เราก็มากินกับอันนี้ เอาติดไว้ที่กระท่อมเถียงนาหรือว่าเอาพกพาไปที่ไหน ได้สะดวก
มีเจียนหลวงมาห้องมากินเนี่ยช่วงนั้น
อืมจิ้มปลา
อันนี้ ของห้างนี่ อันเขียนนั่นแหละ
อ๋อ
ผมนะที่ของอ่ะ
แจ้ว่ามาแคนว่ะ นี่เดี๋ยวจิ้มดูให้ มันจะหอมมากนะคะ อืม อร่อยมาก
เราน้ำส้มมักเตาหล่อน้ำส้ม
อืมหอม อร่อย
เราสังเกตนี่กาการน้ำส้มมาเตาหล่อ
อืม อร่อย
น้ำส้มตัวมากอ่ะ
เออเอาไปตั้งไม่ยังอ่ะ
เลี้ยงกินนะว่ามากินละ
เอาไปงั้นเมื่อกี้อ่ะ อร่อย
มา
โอ้หอมปลามากหลังจากที่เรานี่นะคะกินข้าวกินปลาเสร็จแล้ว
มากำเว้ยว่าใครกินปลากินแน่นะผมเฮ็ดอะเฮ็ดจ้างอะไร
นี่ปลาเรายังมีตรงนี้
แล้ว
และตรงนี้เราก็ปลูกพริกไว้ตรงนี้ด้วย คุณนายทำอะไรคะเนี่ย คนน้ำสนอะไรแบบตรงกลางวันอะไรขนาดนี้ อันนี้ก็ปลูกพริกไว้ที่ริมข้างๆน้ำนะคะ
กลางวันเนี่ยมันแห้งอ่ะ
เอากลางวันนี้มันแห้งแค่แห้งหรอ
มันติดจุ่มเลยอ่ะ
โอ้ ดี ไอ วาย นะคะนี่
เพราะว่าผูกคาเขาวันเนี่ย
ปลูกพริก เฮาว่าเฮาว่าเนาะ เอามาซึ่งไว้ไหมคะมาหดหน่อพริกแน่อ่ะ
ตัวใหญ่มันขึ้นคนมาก
โอ้ พูดจริงจังเหรอ โอ้ โอเคนี่บรรยากาศนะคะ ที่เรามากินข้าวมาทำงานที่หนองน้ำนะคะนี่ตึ๊ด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 โอเคนางแปงรู้สึกว่ากินข้าวกินปลาแล้วตาจะปิดมากแล้วคือแบบมันแบบนี่บรรยากาศมันดีใช่ป่ะแล้วคือแบบมันง่วงมาแล้วตามันก็จะแบบลอยลอยมาอย่างนี้แล้วอะค่ะคือแบบความรู้สึกแบบเนี้ยใครเคยเป็นบ้างเวลาเรามาที่เถียงนาหรือว่าอากาศมันดีๆลมเย็นๆอย่างเงี้ยกินอิ่มแล้วอย่างนี้ก็ ตามก็จะลอยลอยอย่างเงี้ยค่ะ
อะ
ส่งเขาอ่ะ
อะไรครับคุณนายจะขนของขึ้นสามล้อแล้วจ้ากระเทียมได้ทั้งเป็นคันรถ <laughs> จะโอ้ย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 จะล้มแล้ว
ทางคันรถกินแล้วก็ไม่หมด
ได้เป็น กินแล้วก็ไม่หมดอะไรคะเนี่ยมุกอะไรคุณนายคะเนี่ยเอาใส่สามล้อค่ะ
คันรถกินแล้วก็ไม่หมด
<laughs> ลองอะไรวะ
แต่ว่าได้ใส่ปัดถุงแล้วเอาเจ้าออกไง
ถ้าบอกโฮมนะ ผมผมเลยนะ
อันนี้เป็นกิจกรรมในครอบครัวที่แบบว่าสไตล์บ้านๆช่วยๆกันนะคะเป็นบรรยากาศที่ บ้านน้องแป้งเชียงตุงเวลาเก็บเกี่ยวก็ช่วยๆกันแบบนี้นะคะ กระเทียมหัวใหญ่จังเลย
เอออันนี้เอาขึ้นทีมตื่นเขาเดียวนั่น
ผมบอกอะไร
<laughs> เดี๋ยวขึ้นสามร้อยแล้วก็เอาไป อะไรเอากระตักแห้งกันนะเนาะตักเฮียงเห แล้วก็เอามามัดเป็นเป็นมัดเป็นมัดนะคะก็ อันนี้เป็นซีรีส์อ่าใครนะคะก็ชอบก็ฝากเป็นกำลังใจครอบครัวเล็กๆของน้องแป้งด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นกระท่อมที่เรามาประจำนั่นเองเนาะนี่ก็สำหรับวันนี้ก็คือได้มาเก็บเกี่ยวเนาะส่วนน้องแป้งก็ไม่ได้มา <laughs> ไม่ได้มาช่วยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเออต้องทำทางบ้านด้วยเนาะนี่คุณลุงก็ เอาปลาด้วยค่ะโอเค มาเจอกันนะคะเดี๋ยวน้องแป้งก็ไปช่วยเอาขึ้นก่อนนะคะคนละไม้คนละมือเนาะสำหรับวันนี้น้องแป้งก็จะขอไปถึงที่บ้านแล้วก็เอาของลงแล้วก็ จบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้หรือว่ายังไงก็จะต่อให้ อี พี หนึ่งนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย